เดี๋ยวมื้อนี้สิพาเฮ็ดหมกหม้อเด้อพี่น้อง แต่ว่าใบตองซุมื้อคือหายากแท้ล่ะพี่น้อง หายากยากบ่ค่อยมีแล้ว เราก็ตำข้าวเบียร์เด้อพี่น้อง ตำข้าวเบียร์แล้วก็ละลายข้าวเบียร์กับน้ำย่านางเด้อ น้ำย่านางนี่ล่ะคนจักหน่อยให้มันละลายแล้วก็มาเทใส่เห็ดที่เราเตรียมไว้ ใส่ตะไคร้ ใส่ใบมะกรูด น้ำปลาร้า น้ำปลา แล้วก็ผงนัวจักหน่อย แล้วก็ไปตั้งไฟพี่น้อง ตั้งไฟนี่พยายามคนเด้อ ขั้นตอนนี้คือคน อย่าให้มันติดก้นหม้อแล้วก็ใส่หมูสามชั้นเข้าไปพี่น้อง ใส่หมูสามชั้น แล้วก็เอาะ เอาะไปจักหน่อย เอาะไปเรื่อยเรื่อย เอาะไปเด้อพี่น้อง จนว่ามันเหนียวประมาณนี้ล่ะ นี่ เหนียวข้นข้นประมาณนี้เลยก็ใส่ผักอีตู่ ใส่ผักกะแยงลงไป ถ้าไผบ่มักผักกะแยงก็ใส่แต่ผักอีตู่เด้อพี่น้อง นี่ก็แล้วแล้วพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ หมกเห็ด แต่ว่าเป็นหมกหม้อเด้อพี่น้อง ข้นข้นเป็นตาแซ่บเลย เอ้า
เบิ่งพี่น้อง
เอาข้าวเหนียวมาจ้ำพี่น้อง หมกเห็ดเข็มทองใส่หมูสามชั้น